ก็ยังมีคนเป็นเยอะอยู่นะครับ พวกชามือตอนเช้าตอนนอนตอนขับรถเนี่ยอันนี้เป็นเพราะว่าเราใช้งานมาทั้งวันใช่ไหมครับพอใช้งานมาทั้งวันแล้วเนี่ยไอตัวคอบ่าสะบักไหล่ด้านหน้ามันตึงไปหมดเลยเนี่ยคราวนี้ถ้าเราทำทั้งเช้าทั้งก่อนนอนทุกวันนะครับโอกาสที่จะชามือเราเนี่ยมันจะน้อยลงมากๆเลยครับอันแรกสุดนะครับหัวไหล่เนี่ยอย่าให้มันตึงนะเอามือ เนี่ยประสานท้ายทอยด้านหลังแล้วก็กางแขนออกให้สุดพอสุดแล้วค่อยๆแหงนหน้าขึ้นช้าๆเนี่ยครับมันจะตึงตรงหัวไหล่มากเลยสัก5วินาที1 2 3 4 5แล้วก็ปล่อยสัก5ครั้งก็ได้ครับเช้ากับก่อนนอนนะครับแล้วก็ถ้าสมมุติเราไม่ชอบทำท่านี้เนี่ยจะเอาเสาบ้านหรือต้นไม้อย่างนี้ก็ได้อะสมมตินะเอาแขนเกาะต้นไม้ใช่ไหมครับแล้วก็โน้มไปด้านหน้าเนี่ยมันก็ตึงหัวไหล่เหมือนกันก็สัก5วินาทีแล้วก็ปล่อยอันนี้ก็เป็นทางเลือกนะครับอันนี้เสร็จปุ๊บต่อไปพวกปีกกับแขนด้านหลังเนี่ยก็เอามือมากำด้านหน้านะครับแล้วก็เอาแขนยื่นไปด้านหลังพร้อมกับโก่งหลังเยอะๆเนี่ย มันจะได้ตรงปีกตรงเนี้ยเพียบเลยครับ5วิ5ยกเหมือนกันปล่อยแล้วก็ทำใหม่ต่อไปด้านบนครับกำหลังกำบนเสร็จปุ๊บเอาไปด้านหลังให้สุดเนี่ยแล้วก็ยกขึ้นมันก็จะตึงตรงนี้5วิเหมือนกันต่อไปอีกมุมหนึ่งก็พลาดไม่ได้ครับกำหลังหุบสะบักแล้วก็ยกแขน สัก5วิ5ยกเหมือนกัน โอเคครับใครที่ ชามือชาแขนตอนก่อนนอนตอนนอนตอนเช้าหรือว่าตอนขับรถบ่อยๆนะเป็นเพราะว่าตรงนี้มันตึงเกินไปนะครับถ้าเราคลายบ่อยๆอ่ะมันจะกลับมาเป็นได้ยากมากเลยนะครับโอเคก็ลองดูกันเนาะโอเควันนี้ผมหมอนนท์ไปก่อนสวัสดีครับ